กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศ โดย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแสงสาวลาวเด้อเนาะ มื้อนี้ก็พาน้องธงมาซื้อเครื่องรถเนาะ ไปแปลงรถให้กับทางน้องแหล่เพิ่น เข้ามาน้องธงมาแถวหลักแปดนี่ก็มีเนาะร้านขายเครื่อง สบายดีน้องธงส่งเสียงแหน่
สบายดี
เพิ่นกำลังตัดคลิป
เด้ห้านนี้ละห้านเดียวนี่ละ
เอ้า <laughs> จนกายแล้วจังได๋ จอดไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดร้านขายเครื่องแล้วเนาะ เบิ่งอันนี้ให้แหน่ดู
รถใต้บ่รถจีน
รถจีน เนาะเพิ่นก็มีขายเครื่องเนาะ เครื่องอะไหล่รถแล้วก็ อันนี้จักแม่นรถหยังเนาะ รถเก่า นั่นก็ตลาดหลักแปดเนาะ ทำอิฐว่าสิเข้าไปซื้ออยู่ในเมืองแล้วย้านมันไกลเพื่อสิขึ้นมา อันใด ซื้ออันใด โอ้ย อย่าซะ ช่วงนี้แฮ่งทรัพย์จางอยู่ เปลี่ยนจากคำว่าบ่มีเงินเป็นทรัพย์จาง <laughs>
ไปสั่งกันทั่วสื่อ
อ่าน้องธงเพิ่นก็ซื้อปูนให้ทางน้องแหล่เพิ่นเนาะ ก็แต่สิได้ไปซื้อลักหัวใส่เขาอีกนะหั้นลักหัวมันล้มทับ ทับ อ่า บ่แม่นลักหัวล้มทับแหมดิน ดินบล็อกมันล้มทับลักหัวก็ต้องหักสองต้นเนาะ
การเป็น
ตัวนี้ตัวนี้ใส่ตัวเก้าที่ตัวนี้
คือสิใส่ตัวเก่าได้อยู่ตินั่น
เดี๋ยวลาวเลย
มันเอาออกได้บ่ธง
มันออกก็ได้
เปิดฮะ
ออกได้เนี่ยอันนี้
อาหารเอาอยู่นี่ติ
เออครับครับถ้าตัวนี้ก็เออ
อืม เท่าใดนี่แอม
เออแสนเจ็ดสิบห้า
แสนเจ็ดสิบห้าพันเนาะ โดยผู้ดีแสนเจ็ดสิบห้าพัน
ทางเบิร์ดแสนเจ็ดสิบห้า
แม่น
เงินทำบ่พอจ้ะ
บ่ข้อยสิจ่ายให้เพราะว่าแม่ผู้เพิ่นให้ดึงไฟเข้าให้น้องแหล่มันยังเหลือเงินอยู่แล้วเพิ่นว่าให้ข้อยใส่น้ำมันแต่ว่าข้อยสิเอาส่วนนั้นน่ะมาซื้อให้น้องเพิ่น โดย
เงินเดือนน้องเลยพ่อน้องให้จ่ายคืน
บ่บ่จ่ายดอกอันนี้แปลว่าเพิ่นให้ข้อยมาส่ำนั้นข้อยก็สิปั่นให้น้องเพิ่นน่ะนะเพราะว่าอันนี้มันก็จำเป็นเด้ ถุงทงเก็บใส่ถุงเนาะ อ่ะแสนเจ็ดสิบห้าพัน โดยอันนี้ก็แม่นสาวแสงซื้อให้ทางน้องแหล่เพิ่นเนาะเพราะว่า มันเพมไปบ่ได้มันก็จำเป็นมันต้องได้ซื้อตัวนี้เนาะ ไปวันนี้เมื่อให้สร้างเปลี่ยนยังสิจ้างสร้างเปลี่ยนอีกเนาะบ่ฮู้ว่าสิหมดเท่าใด แต่เจ้าก็สิบ่เอาหลายปานใดติบ่
ใช้รถคันเดียวกันมันยากนะ
ฮะ บ่ว่าคันสมมุติให้สร้างก็จะเปลี่ยน
กินน้ำมัน
กินน้ำอ้อยบ่
น้ำน้อยก็ได้
ข้อยจะกินกาแฟ ฮะ ข้อยจะกินกาแฟไปแวะปั๊มน้ำมันเอาบ่ กินกาแฟ จะกินน้ำปั่นก็เอาแหละน้ำปั่น
เอาน้ำปั่น มันก็
เนาะอันนี้น้ำอ้อยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าอ้อยก็ อยู่บ้านเฮาก็มีน้ำอ้อยสดเนาะน้ำอ้อยสดขายนี่เพิ่นก็ขูด ขูดเปลือกมันออกแล้วแล้วก็ปั่น โดยฮะ จอกสิบห้าพัน ข้อยจะกินกาแฟ
มันมีมั้ง
บ่ มันคือไปซื้ออยู่ปั๊มน้ำมันเนาะ อันความเราประหยัดเนาะถุงเราก็บ่ใส่ให้ใส่ถุงเก่า
ประหยัดผมบ่เป็นหยังใช้ได้อยู่
อันน่ะ แสนเจ็ดสิบห้ายังค่าเปลี่ยนจ้างก็จะเปลี่ยนบ่ฮู้เขาสิเอานำเท่าใดหรือว่าหรือว่าพอจะเปลี่ยนเป็นวะ
เปลี่ยนเป็นคือกันเพราะว่าอุปกรณ์ครบอันนี้เรายังเปลี่ยนเป็น
เออซั่นเจ้าก็เปลี่ยนให้น้องก็บ่ได้เสียเงินก็แปลว่าข้อยซื้อน้ำให้เจ้ากินค่าจะเปลี่ยน ค่าจะเปลี่ยนให้น้องเจ้าน้ำจอกสิบห้าพันจอกนี้มันข้อยซื้อให้ เลี้ยงน้ำเจ้าค่าเจ้าไปเปลี่ยนอันนี้ให้น้องเจ้า
มีอุปกรณ์ครบก็เปลี่ยนได้อยู่
โอเค มันจังบ่เสียเงิน
มีกระเจกระจอกกระเจ
มีบ่ล่ะกระแจ บ่มีผัดล่ะ
เอาอยู่ห้านเขาแหละ เขาแนะนำให้พร้อมตัวใดของกู
เออ นี่ไปเปลี่ยนอยู่ห้านเขาห้าน
เอาคนอยู่ในห้างเขานอกกัน
เออ
ครับเดี๋ยวดีนะขึ้นมาในห้างที่ได้แล้วนี่
เนาะช่างเพิ่นก็กำลังเปลี่ยนให้ทางน้องแลเพิ่นอยู่เนาะ ชื่อเลขบ่สองห้าเจ็ดสอง
อืม
แบบพังแบบผุเบิดเลยเนาะจนบ่เหลือหยังเลยรถเพิ่น
อ๋อ
ตั้งตั้งแต่นั้นพู้น
อันนี้ได้ประมาณสองสามปีแล้วนี่
บ่ว่า
ผ่านจากเฮาแล้วมาผ่านจากน้องเขาทอดรถคันนี้
ว่ามันพังหั้นนะพังมาจนจนหมดพวงเลยนะเบรกรถเพิ่นหั้นนะ
เออตั้งแต่อันโกบอันนี้ขึ้นไปซ้ายฮอดพุ่นแล้ว แล้วก็ฮอดตีนอันเหยียบมัน
หักจนหมดพวงเลยเนาะเพิ่นเฮ็ด
มึงคิมเหรอบ่คิม
แต่งเอาตัวเก่าได้ก่อน
อันไผซื้อให้เจ้าธงรถอันนี้ พระอาจารย์บ่
บ่บ่แม่น
ไผ
ไม่รู้
หึ เนาะ หมดพวงเลยรถน้องแล ซื้อเครื่องหั้นเบิดแสนเจ็ดสิบห้าพันแต่ว่าค่าเพิ่นเอาใส่ให้นี่เพิ่นสิเอานำเท่าใดเนาะ ค่าอันประกอบใส่นี่เอานำเท่าใดอ้าย
เส้นหา
แสนห้า เพิ่นเอาค่าประกอบ เนาะนี่ก็ รถของน้องแลเพิ่นเนาะช่างกำลังประกอบให้ อัน ค่าสร้างประกอบนี่เท่าใดเนาะ รถนี่นะ
ถามสร้างอยู่วะ
ถามช่างหั้นแหละ <laughs>
สร้างมือแสนหา
ค่ามือหั้นแม่นแสนห้าเนาะ เมื่อกี้สาวแสงซื้อเครื่องหั้นแสนเจ็ดสิบห้าก็พอดีถูกอยู่สามแสนยี่สิบห้าพันเนาะ หมดอยู่ห้าร้อยบาทเนาะ
เออ
อืม
หมดอยู่ห้าร้อยบาททั้งอ่าทั้งซื้อเครื่องแล้วก็ทั้งอันช่างเพิ่นเอานำ
มาถึงเก่าเพิ่น
อืม ได้แล้วบ่บัดนี้ตัวนั้น
จุดใหญ่เลย ที่บนหลงจูเลย
เบิดเก้าร้อยผมว่าได้
เอ้าบอลอะไรเบิ่งเจ้าร้อย
จอดตัวเก่าใส่มาได้ไม้ใหม่
เขาบ่บอกค่ะมันบ่ แม่นมั้ง
อ้าวตัวนี้หัก
ตกขุมบ่จัก
ตัวนี้หักแล้วมันก็เกี่ยวบ่เล่นบ่มันเกี่ยวเกี่ยวก่อน เกี่ยวง่อยเลย
เบิดจุดพันหนึ่งครับ ตาสร้าง
เนาะอันนี้เป็นเครื่องที่ว่ามันหักของตะหลุดน้องเพิ่นเนาะตัวนี้จะเป็นเครื่องใหม่
นี่ทำไม
รวมทั้งหมดแล้วเบ็ดเสร็จก็ตกอยู่ห้าร้อยบาทเนาะของน้องแหล่เพิ่น ทั้งค่าสร้างกับค่าแรงงานเอ้ยค่าเครื่องกับค่าแรงงานสร้าง
ของเขาได้หรือเปล่า
อืม
บ่ถือแล้วเนาะ
ไม่ได้แล้ว
เออได้อยู่ที่ มันบ่อยากถือผงมาบ่วะ รุ่นนี้มันรุ่นเล็กอะไรไปเจใหญ่เลย เจใหญ่เยอะเนาะมันใหญ่
ใส่ดิ้วอันนั้นมันยังบ่ได้เปลี่ยนหยังเลย
อันนี้ได้ จะเปลี่ยนที่หนึ่งอะไรอันนี้
เปลี่ยนอันเปลี่ยนรางมันหั้นติ
อันนี้บ่
อ่ะเปลี่ยนล่างเลย
จะเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วที่สื่ออัน สื่อเปลี่ยนแล้วที่ทางหลังบ่เลยทางหน้าบ่
แต่ข้างล่างนี่แหละที่เปลี่ยน
บ่เข้าเลย
มันใหญ่กว่าบ่
ตัวนี้มันเป็นของเว็บจีนจะซื้อ หนึ่งหนึ่งอีกนะเบิ้งเดี๋ยวใส่ลงก่อน
มันใช้ได้บ่ล่ะหรือว่าแนวใดหั้น
จนยังเกี่ยวบ่ได้เนี่ยมันคือนั่น
มันบ่แน่นหวะ
เอาอย่ามันแน่นโพด
แน่นโพดละตีนมันบ่ปิ้นสิหวะ
ว่า ยังยังไปใส่ร่องมันก่อน
ห้องเวนทางใน นี่ห้องเวนนี่
ตัวบ่เบรกไม่ติดสิดอกได้อยู่ได้อยู่
ยัง
ตัวมันเข้ามีอะไร
จะว่าฉัน
ได้อยู่ดอก
จะว่าฉัน
โดยลองใส่เบิ่งให้น้องเพิ่นขี่
บ่ได้เปลี่ยนด้นแล้วมันก็จะเข้าเมียน
อืม ได้ได้อยู่ดอก มีเรื่องพอมาจะได้
เป็นติจักโมงเลย
สองโมงแล้วตินี่
เออ หน่อยลูกตลาด โอ้ย
ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังเปลี่ยนอยู่เนาะเพิ่น กำลังเข้าเบรก เนาะตอนนี้เพิ่นก็เอาตีนใส่ละ
อย่าเห็ดใส่แม่นะลูก อย่าเด้อเจ้าเอ้าจะเคยเห็นแล้วบ่หัน นี่ในตัวอีรักนี่ ตักนี่ตักนี่ นี่ ไม่ได้แม่มัน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยยังยังยังจับเบรกเด้ยังทันได้ใส่
อ๋อยังมันใส่เรียบร้อยแล้วใส่ตีนเรียบร้อยแต่ว่าเบรกยังบ่ได้
ยังเอ่อยัง แม่น
เอา
ตามมาตามมาแล้ว
ยกอันนี้มันใช้กันสิ
ยกอะไรนะ
เอา
ก็พอดีหมดอยู่ห้าร้อยบาทเนาะแปลงรถให้ทางอันน้องแหล่มื้อนี้ ซื้อเครื่องหมดแสนเจ็ดสิบปลายแสนเจ็ดสิบห้า มาใส่ค่าสร้างแสนห้าพอดีหมดอยู่สามแสนสห้าพันเนาะหมดห้าร้อยบาท
จะกี่รอบมึงดูคนละ
โดยเนาะตอนนี้ก็แล้วแล้ว
หาย
ช่างเพิ่น
มันอยู่
อ่ะลองเบิ่งดูลองเบิ่งมันไปได้บ่
ระเบิด
อ้าว เอาเจหลุดที่ใช้บัดนี้
อ่า ตอนนี้ก็แล้วละเนาะรถน้องแหล่เพิ่นก็ได้ ให้อ้ายเพิ่นเป็นคนลองเนาะ
ลองลอง
ลอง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  เด่น
<laughs>
แปดกระคิดเลยนี่แหละ
ไปเบิ่งหั่นอ่ะอันนี้ค่าค่าจะเปลี่ยน อ้าย
ขอขอขอที่ขอที่ขอขอที่อย่าง
โดย ค่าสร้างเพิ่นเปลี่ยนเนาะแสนห้าสิบพัน ไปแล้วเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ลองเบิ่ง โอเคแล้วเนาะถือว่าขี่ได้ไปได้โดย ไปแล้ว โดย ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะรถของน้องแร่เพิ่นเปลี่ยนไปก็หมดเงินอยู่ห้าร้อยบาททั้งค่าเครื่องค่าแปลง
ห้าร้อยบาทเป็นเงินลาวเท่าไหร่บัดนี้
แม่น สามแสนห้าพัน
เอาไว้สิแป้งและแม่แสงว่าบ่ให้แป้งครับ
เออ
เอาเจ้าช่วยน้องเจ้าหลายละเด้เมื่อวานนี้เจ้าก็นั่นล่ะ มื้อนี้ก็ช่วยน้องเพิ่นไปเนาะแปลงรถให้เพิ่น โดย
โดยทางน้องแหล่ต้องขอขอบใจทางแม่แซงหลายๆที่แปลงรถให้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโดย
โดย
น้องพ่อแม่มือนะ
ก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นตามคำปรารถนา แต่ก็อยู่ก็มีความสุขหลายๆโดยส่ำนี้แหละ
โดยขอบใจเด้อ
โดย
ไปบัดนี้แล้วละเมื่อได้บัดนี้
แม่แสงมีความสุขอยู่แล้ว
เอาไป
บ่ก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์มันบ่มีไผดอกมีแต่สุขตลอดไป
มี
<laughs> มีทุกข์แน่สุขแน่แต่ว่า
เออมี มีสุข
ขอให้มีสุขหลายกว่าทุกข์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วอะนะ เนาะไปน้องแลมันก็สิไปไปเวียกได้ละมื้ออื่นนี่
บายบายเนี่ย
โดยตอนนี้รถน้องภูวงก็ได้เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนหยังแล้วแล้วเนาะก็หมดเงินอยู่ห้าร้อยบาทเนาะทั้งอ่าค่าเครื่องที่ซื้อมาให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนเนาะค่าช่างแม่นเพิ่นเอาอยู่แสนห้าสิบพันเนาะมามารวมกันทั้งค่าเครื่องค่าช่างก็หมดอยู่ห้าร้อยบาทเนาะสาวแสงก็ได้เปลี่ยนให้น้องเพิ่นแล้วโดยก็ ดีใจกับน้องเพิ่นเนาะที่ว่ามีรถขี่ไปการแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปการนี่ก็บ่แม่น สองสาม มื้อแล้วบ่เนาะว่ารถเพแล้วก็บ่มีเงินเปลี่ยนหั้นนะมื้อมื้อนั้นอ้ายธงเพิ่นเปลี่ยนให้ก็มีแต่เปลี่ยนอ่าอย่างนอกอย่างในเนาะมันก็บ่พอบัดนี้ขี่ขี่มามื้อต่อมาพัดว่าเบรกมันขาดเนาะมันหักเบิดเลยเนาะหมดเป็นพวงเลยเนาะตั้งแต่โตเหยียบพี่มาจนฮอดอ่า ฮอดบ่อนตีนมันพี่นะสาวแสงก็บ่ฮู้จักว่ามันแม่นหยังเนาะแต่ว่าถือว่าหมดเป็นสุดเลยเนาะสำหรับอันรถของน้องภูวงศ์หั้นเนาะก็หมดเงินในการเปลี่ยนอยู่ห้าร้อยบาทเนาะสาวแสงก็ เปลี่ยนให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาฮอดนี้ก็อยากขอขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเนาะผู้ที่ว่าเบิ่งคลิปให้สาวแสงเนาะตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาสาวแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงโดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคน สบายดี